โอ้ยคัน ท่อไม่จับไปปากท่อ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ น้ำก็เพิ่มออกมาเลยจากปากท่อทางน้ำลง ไม่รู้ปลาอะไร มาใช่ช่อนด้วย ช่อนจริงๆด้วย มันไม่ใหญ่หรอก อยู่ปากทางน้ำลง น่ากันแล้ว อยู่ป่ะ ไม่อยู่ ตาย อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ ตัวเล็กก็ ยังอยู่ เข้าเบ้าตาด้วยอีกโอ้ย เข้าเบ้าตาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับผมนึกว่า ดูมันจะอยู่หรือไม่อยู่ เช็คสายพอเช็คพอสายกระตุกยังอยู่ครับ นะ อยู่หน้าปากท่อ ไปครับติดตามชมมานานต่อครับ ดี ตีคูณ 3 เลย กัดลูกปลาเนี่ย กอหญ้าใกล้ๆ โดนครับ กัดใกล้ๆ ขึ้นหญ้าครับ กัดจะขึ้นหญ้าครับ กัดกระชากดึงเลย อยู่บ้างไม่รู้ วัดรอยไหมเนี่ย เอาอยู่ครับ <laughs> ไม่ใหญ่ กัดดึงเลย ไซส์ไม่ถึงขีดครับ ปล่อยไปครับ แต้มที่ 2 ครับ หมายเดียวกันครับ โยนมาเลย <laughs> ตัวเล็กเกิน ถ้าเก็บได้สองตัวก็ได้ป่นแล้วเนี่ย <laughs> ไปครับ ติดตามชมมานานต่อครับ